สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาทำอะไรกันเอ่ย ปลาช่อนทอด กระเทียมสองกลีบ หอมซอย น้ำตาลหนึ่งช้อนโต๊ะ ขิงทอด แล้วก็ซีอิ๊ว น้ำปลา ต้มน้ำให้เดือด เริ่มแรกต้มน้ำให้เดือดนะคะ หลังจากนั้นใส่กระเทียมสองกลีบ สับให้เรียบร้อยนะคะ หลังจากนั้นก็เร่งเร่งไฟหน่อยก็ได้ ใส่ขิงที่เราคั่วน้ำมันเล็กน้อยนะคะ เพื่อลดความเผ็ดลง แล้วก็ตักให้สะเด็ดน้ำมันขึ้นมา ขิงหนึ่งหัวซอยให้ละเอียดแล้วก็คั่วน้ำมัน คั่วคั่วน้ำมันเมื่อกี้นะคะ แล้วตักขึ้นมา หลังจากนั้นก็เดือดดีแล้ว ปลาช่อนเราทอดจนกรอบนะคะ สะเด็ดน้ำมันแล้วก็ตักหนึ่งตัว หัวเอาออกไปนะคะ ปลาช่อนทอดกรอบ ที่ทอดเพราะไม่ให้มันเหม็นคาวนะคะ แต่ใส่ขิงก็ไม่ให้เหม็นคาว แต่ทอดจะรสชาติอร่อยไม่เหม็นคาวด้วย หลังจากนั้นต้มไปสักพักหนึ่งนะคะ ปรุงรสน้ำตาลทรายแดง บ้านนี้ไม่ใช้ผงชูรสนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำตาลทรายแดงหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ หลังจากนั้นก็ใส่ซอส ซอสปรุงรสนะคะ สักสองสามหยด ไม่ต้องเค็มมาก เดี๋ยวเป็นความดันโลหิตสูง ใส่น้ำปลาสักสองหยดนะคะ ไม่เน้นเค็ม เน้น เน้นรสกลมกล่อมนะคะ ต้มไป เร่งเร่งไฟให้สุกเร็วๆก็ได้อ่า พอสุกดีแล้วก็ใส่ต้นหอมซอยหยาบนะคะ ปลูกเองล้างเรียบร้อยปลอดสาร ถ้ามีผักชีก็ใส่ผักชีด้วย บังเอิญไม่มีผักชีนะคะ หลังจากนั้นก็ คน ให้เข้ากัน เดี๋ยวลองชิมดูนะคะ ว่ารสชาติเป็นอย่างไร อืม หันมาดูหน้าท่านผู้ชมก่อน อ่ารสกำลังดีนะคะ